กระผมอดิศรเพียงเกษครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดขอนแก่น พรรคก้าวไกลได้มอบภารกิจ ให้แก่พรรคเพื่อไทย ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาล แทนพรรคก้าวไกลครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณพรรคก้าวไกลที่มอบภารกิจทางประวัติศาสตร์ที่หนักอึ้งให้แก่พรรคเพื่อไทย ครับการเป็นรัฐบาลผสม ก็คือการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างครับ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง จับมือกันเดินทางอย่างเหมาะสม เป็นไผ่ยืนต้นต้านแรงลม มีกุศโลบายแหลมคมเพื่อบ้านเมือง หลายๆพรรคการเมือง อาจจะคิดไม่ตรงกันในหลายๆประเด็น แต่เรามาร่วมกันเพื่อแสวง จุดร่วม เพื่อจะ ทำให้ประเทศนี้มีรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยเกิดขึ้น ผมคิดว่าวันที่ 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ พรรคเพื่อไทยแน่นอนครับ เราเสนอคุณเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี ก็หวังว่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้น เมื่อการโหวตครั้งที่1ครั้งที่2ที่ผ่านมาจะนำมาเป็นบทเรียนเพื่อให้พรรคเพื่อไทยเดินไปข้างหน้าครับ ไปแสวงหาเพื่อนฝูง ไปแสวงหาไปพูดจาจับเข่าคุยกันกับ สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ และไปจับเข่าคุยกันกับพรรคการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน มาร่วมกันครับเพื่อผลักดัน ชาติบ้านเมืองไปด้วยกัน อะไรที่เป็นสิ่งที่ติดขัดเราก็ สกัดออกอย่าเพิ่งพูดให้แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทย กำลังทำงานนี้อย่างหนักหน่วงผมให้กำลังใจแก่ทุกๆท่านนะครับที่จะผลักดันให้มีรัฐบาล โดยเร็วที่สุดเพื่อมาแก้ไขปัญหา ที่ปัญหาของชาติบ้านเมืองปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการต่างประเทศ หนี้สินพลุงพลัง แก๊สขึ้นราคาราคาน้ำมันขึ้นราคาโอ้หลายสิ่งหลายประการเราต้องการ นายกรัฐมนตรี โดยการโหวตเสียงของสมาชิกรัฐสภาแน่นอนครับไม่ถูกใจทั้งหมดแต่จำเป็นต้องฝ่าด่านไปสู่การมีนายกรัฐมนตรีภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทยครับขอกราบขอบพระคุณและให้กำลังใจทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ